สวัสดีทุกคนมื้อนี้ผมก็ช่องบ่าวลาวบ้านบก ซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาสิมาเฮ็ดกรอบรูปไวนิลเนาะ ซึ่งว่า เฮ็ด เฮาจะเฮ็ดกรอบรูปไวนิลนี่แม่นขนาดอยู่ห้าสิบคูณสามสิบสามเซนเนาะ ถึงไวนิลเฮาก็เอาไปปริ้นมาเนาะนี่เนาะ ขนาดห้าสิบคูณสามสิบสามเซนสองแผ่นเนาะเพิ่นเอาเงินนำแต่สามสิบพันกีบเนาะ หรือเงินไทยประมาณวัง เก้าสิบบาทเนาะทุกคน แล้วก็บ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งพุ่นกับฝั่งนี้ตัวใดราคาถูกกว่ากันเนาะแต่เฮาฝั่งเฮามันประมาณเก้าสิบบาทเนาะ ที่บ่ได้รวมกรอบนะจะมาเฮ็ดกรอบเองเนาะเพราะว่าเฮามีไม้เนาะ แล้วก็จะไปเฮ็ดอ่า ให้กับเจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเฮ็ดให้กรอบให้เบิ่งเนาะส่วนเฮาจะบ่ได้วิธีการเข่งกรอบหรือยิงเงินกรอบเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอีพีหน้าจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้เฮา บ่สะดวกปานใดเนาะแต่มีแต่สิเฮ็ดกรอบเนาะไปบ่ซ่าเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เราจะมาตัดไม้ก็เนาะมัน อ้าวใช้ละแมท แมทอยู่ไหน แมทอยู่นี่ เนาะเขาได้เลยเนาะสี่อันประมาณนี้เนาะทุกคน ตัวนี้ทั้งยาวห้าสิบอันนี้แมนเก้าเก้าเนาะ วันนี้เราจะไปทำการกบออกก่อนเนาะใหม่มันบ่ละเอียดปานใด เอาเนาะทุกคนก่อนจะอื่นเราจะเว้าเว้าหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้เฮาก็บ่ได้เก่งหยังดอกเนาะสิขอแต่มาบอกมาเว้าซื่อๆเนาะ เอากบนี่แม่นสิกบสองเบื้องนี่เนาะส่วนทางนี้เฮาจะบ่ได้กบเนาะเวลาเฮา เอาลงเนาะจะเอาลงเบื้องที่เฮากบเนาะเบื้องน้อยนี่ จังซี่เนาะ แล้วก็เอาเบื้องที่เฮากบเอาลงเบิดเนาะ ส่วนที่เหลือเบื้องนี้นี่เฮาจะมากบตืบน้ำหลังเนาะ มากบใส่กันนี่มันจึงละเอียดเนาะถ้าว่าเฮากบแล้วบ่แล้ว เอาประกอบมันต้องมีเนาะตัวใดตัวหนึ่งที่ว่าเรากบหลายหรือน้อยเนาะ มันจะบ่เสมอกันอันนี้พ่อให้บอกเนาะ หลังจากเราเฮ็ดแล้วที่เขาก็มา เนาะตอกตะปูเนาะหรือว่า เฮ็ดอะไรก็ตามเนาะยิงอันก็ใช้น็อตใช้หยังก็ได้เนาะ แต่ของเฮานี่มื้อนี้เราจะทำการตอกตะปูเอาเนาะ เอาเนาะทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮาสามารถต่อ เนาะบัดนี้ เมื่อกี้เฮาลองตอกตะปูลองเบิ่งเนาะมัน ไม้มันเป็นตาเนาะมันเลยอยากแตกเขาเลยใส่สว่านซี่ก่อนเนาะ ถ้าเฮามีอันบังลมเราสามารถเอาบังลมเนี่ยเนาะยิงเลยเนาะ ให้ง่ายเนาะไวขึ้นแบบนะ แต่ว่าเฮาบ่มีก็ ใช้นั่นนี่เนาะไปก่อน บ่เป็นหยังก็ได้คือกันเนาะ เฮาอาจจะบ่ได้ใส่กาวเนาะอันนี้มัน ใส่กาวกับ ใส่กาวก็บ่ได้สวยหยังเลยเนาะอันนี้เนาะ ตอกกระปูสองดอกแล้วจบงานเลยเนาะอันนี้ มันเบี้ยว เนาะแล้วเนาะทุกคนนี่ เฮ็ดเท่านี้เนาะแล้วส่วนเฮาเว้าตัว นี่เนาะมาเบิ่งนำกัน นี่เนาะ นี่เนาะเบิ่งนำกันนี่ทุกคนมัน เป็นแบบซี่เนาะนี่เห็นว่ามันนูนออกมาเนาะมันบ่เท่ากันนี่ คือเว้าเลยเนาะบัดนี้เราก็จะกบออกแล้วนี่เนาะ อันนี้ กบออกไปเนาะ มันก็จะถอกันเองเนาะบัดนี้เนาะอันเนาะอ่อน เราจะไปกบก่อนเนาะบัดนี้เราจะมาเดี๋ยวจะมาให้ โอเคเนาะทุกคนนี่เนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ รูปเราก็ ประมาณนี้เนาะ ก็เสมอเจ็บดีก็เนาะถ้าว่าเราไปเข้าแบบสี่สิบห้าองศาทั้งเปนี่นะบางเทื่อมันห่างเนาะแบบนี้เนาะมันก็ เครื่องเรามันบ่แบบ <laughs> มันบ่เป๊ะๆนะแบบ อ่าถือคันเฮ็ดได้บ่ก็เฮ็ดได้เนาะแต่ว่าใช้เวลาโดนเนาะแบบนี้ง่ายกว่าเนาะนี่เนาะใช้เวลามีเพียงแต่สามสิบนาทีนี่ก็ได้เนาะอันหนึ่งนี่ จากที่ว่าไม้ยังทันได้กบเป็นเส้นซื่อๆเนาะ อ้าวโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้จะขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปเนาะพบกัน อี พี หน้าอีกเนาะทุกคนคลิปนี้บาย